เมนูวันนี้นะครับเราจะทำเป็นลูกชิ้นปลาราดซอสนะครับ จะใช้ผักบุ้งเยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกชิ้นปลานี้เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ เจ้านี้เราใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนูทานเล่นกันนะครับ ด้วยซอสเย็นตาโฟเตี๋ยวโฟยำกันครับ เมนูวันนี้นะครับเราจะทำเป็นลูกชิ้นปลาราดซอสนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็จะใช้ ผักบุ้งนะครับ จะใช้ผักบุ้งเยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลวกในน้ำเดือดๆนะครับ ผมลืมใส่ลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้นปลานี้เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ เจ้านี้เราใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ เคยสั่งของเจ้าอื่นนะครับ เป็น เกรด เอ เยาวราชเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารสชาติก็ อร่อยสู้เจ้านี้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลวก ลูกชิ้นปลาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ มานี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ จะใส่ กระเทียมเจียวลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วนะครับก็ ซอสเย็นตาโฟเตี๋ยวโฟยำนะครับ สามารถทำได้หลายเมนูนะครับ แล้วก็เอาราดลงไปเลยครับ ชอบมากราดมากครับ ชอบน้อยราดน้อย โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แม่ ก็ ทานก็อย่างนี้นะครับ ทานกับ ผักบุ้งนะครับ อืม อืม